แผ่นดินไหวอะค่ะ
ก็ ตอนแรกก็ตื่นเต้น เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น
อืมแล้วรู้ไหมว่ามันเป็นแผ่นดินไหว
ก็ทราบเพราะว่ามันตอนแรกนึกว่ามัน สั่นเนื่องจากรถบรรทุกขับผ่านแต่เนื่องจาก มันนานประมาณ2-3 นาที
อืม แล้วนึกยังไงถึงได้ถ่าย หรือผิดปกติยังไง เห็น
มันสั่นไหวแรงไป
อืม ตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงมั่งหมอพยาบาลเป็นยังไงมั่ง ขณะนั้นน่ะเรารักษาคนไข้อยู่หรือเปล่า
ตกใจ
อืมตอนนั้นมีคนไข้ผ่าตัดไหม
มีหนึ่งห้อง
อืมแต่แล้วยังไงกันมั่ง
ก็ไม่ได้ยังไงก็กำลังผ่าอยู่ ก็ต้องผ่าต่อไป
นะ อืมน่ากลัวไหม
ไม่กลัว เดี๋ยวนะ
นี่คืออะไรสิบล้อขับผ่าน